สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่วงนี้เป็นอากาศเริ่มหนาวมากๆ เลยนะครับ สำหรับจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอบอนที่มีความงามในช่วงหน้าหนาวนะครับผม แต่ว่าต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับผม อย่าให้เพิ่นขาดน้ำเด้อครับผมทุกท่าน แล้วก็ให้เจอแสงที่พอเหมาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเทคนิคดีๆ นะครับผม หรือว่าท่านใดที่อยากเอาเคล็ดลับนะครับผมไปใช้นะครับผม ก็มาเบิ่งกันรับชมกันไปพร้อมกันเลยครับ กว่าที่จะเป็นกอได้ขนาดนี้นะครับผม ก็ต้องใช้เวลาข้ามปีเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงบอนสีฮกหลงอยู่ก็จะรู้ดีนะครับ ว่ากว่าจะได้สีขนาดนี้นะครับผม ต้องมีความเข้าใจนะครับผม เนื่องจากบอนสีตัวนี้นะครับผม เพิ่นต้องใช้เวลานะครับผม กว่าจะมาเป็นกออย่างนี้นะครับผม เริ่มตั้งแต่บอนที่เราทำชำไว้นะครับผม เริ่มต้นที่ต้องทำให้เพิ่นสร้างหัวก่อนนะครับผม เพิ่นก็จะไล่กัดสีมาเรื่อยๆ นะครับผม นี่ครับ แล้วก็บางกอนั้นเพิ่นก็จะมีการแตกกอเยอะแบบนี้นะครับผม ถ้ามีการแตกกอหลายขนาดนี้นะครับ ไปเลี้ยงใบของเพิ่นก่อนนะครับ เพิ่นจะยังบ่ทำการสร้างเม็ดสีนั่นเองนะครับผม อันนี้ทำมาจากหัวเดียวนะครับ ซึ่งวันหน้าเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคดีๆ สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่นะครับผม อันนี้ได้เกือบ 20 ต้นเลยนะครับ สำหรับทำจากหัวเดียวนะครับผม ผู้ที่ติดตามก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากผมบอกเทคนิคนี้เรื่อยๆ นะครับผม นี่แล้วก็จะไล่กัดสีมาเรื่อยๆ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลา 3 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ เพิ่นก็จะเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็มีการทำไว้นะครับผม แล้วก็ไล่กัดสีไปเรื่อยๆ นะครับ กว่าจะเอานำมาขายนั่นก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับผม กว่าจะไล่กัดสีมา นี่ครับ ตัวนี้ที่ยังกัดสีบ่หมดนะครับผม นี่บางส่วนก็แบ่งขายไปแล้วนะครับผม เนื่องจากบอนสีช่วงนี้นะครับ หน้าหนาวบางต้นเพิ่นก็จะลงหัวไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต้นที่ยังอยู่รอดนะก็จะเป็นต้นที่สวยงามแบบนี้นะครับ ต้นที่ยังกัดสีบ่หมดก็จะมีเอกลักษณ์ตรงที่กระดูกก้านใบสีเขียวงามไปอีกแบบนึงนะครับ สำหรับบอนตัวนี้เวลาเพิ่นกัดสีชมพูเข้มนะครับผม เพิ่นก็จะเปล่งประกายแบบนี้เลยนะครับผม เป็นบอนบ้านๆ ตัวหนึ่งที่ผู้คนยังนิยมนะครับผม หรือบางคนหลงใหลนั่นกะทำเฉพาะบอนสีฮกหลงตั้งเป็นแถวเลยก็มีนะครับผม แต่ว่าทางสวนผมนั่นกะมีแบ่งเรื่อยๆ เนื่องจากมีการขายแบ่งปันให้ทุกท่านที่ติดตามนั่นได้ไปเลี้ยงต่อ ได้ไปชมความสวยงามของเพิ่นเรื่อยๆ นั่นเอง ก็เลยทำให้บ่มีหลายเท่าที่ควรปานใดนะครับผม และกะบางใบนะครับผม และกะบางต้นนะครับ ถ้าเพิ่นมีความใหญ่นะครับผม ก็จะมีใบที่เรียวยาวก็มีนะครับ สำหรับสายพันธุ์ใบเรียวยาวนี่ก็จะมีเอกลักษณ์ตรงที่เพิ่นจะมีความพลิ้วนะครับของใบนั่นเองนะครับ ปลายใบก็จะแหลมแบบนี้นะครับผม นำตัวอย่างมาให้เบิ่งสำหรับท่านผู้ที่ชอบในบอนสีโบราณตัวนี้นะครับผม บอนสีฮกหลงนะครับ อันนี้ก็ กว่าจะได้แต่ละกอนั้นก็ใช้เวลาเด้อครับผม ทุกท่านก็ต้องใช้ความเข้าใจนำ เทคนิคง่ายๆ อันนึงนะครับผมที่ผมทำอยู่ประจำนั่นก็คือนำให้มาเจอแสงแดดช่วงเช้านะครับผม เนื่องจากสวนผมนั่นจะบ่ค่อยมีแดดแรงเหมือนคนอื่น เนื่องจากมีร่มของต้นยางที่เป็นร่มรำไรนั่นเองนะครับผม ก็เลยเปิดแสงช่วงนี้โดยการที่ตัดไม้ออกนะครับ ช่วงบริเวณทางหน้านี่ ให้เพิ่นเจอแสงแดดไปถึง 9 โมงเช้า ถึง 4 โมงเช้านะครับผม แต่ว่าข้อสำคัญหนึ่งนะครับผม ต้องให้พื้นตรงที่รองไว้นี่ชุ่มชื่นนะครับผม ผมจะทำการทำเป็นร่องไว้นะครับ เป็นร่องน้ำเปียกสลับแห้งนะครับผม นี่เทคนิคข้างล่างนั่นจะเป็นผ้ายางนะครับ ผ้ายางรองแล้วก็จะเอาดินมารองอีกชั้นหนึ่งนะครับผม จะทำให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับ ถ้าเพิ่นแห้งเกินไปจะทำให้ใบไหม้นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าขังน้ำนานเกินไป น้ำนั้นเกิดความเน่าเสีย จะทำให้เพิ่นรากเน่านะครับ ก็จะทำให้บอนของเรานั่นบ่งาม แล้วก็มีอาการลงหัวนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่นำมาฝากกันนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับผม ร่องน้ำตรงนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ขอบผ้ายางตรงนี้ ที่ผมทำนะครับผม ผมก็จะนำดินมาลงแล้วก็ปล่อยน้ำใส่คลองนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เปียกสลับแห้งนะครับ ประมาณมื้อสองมื้อมันก็จะแห้งลง โดยที่บ่มียุงลายขังแน่นอนนะครับ สำหรับพื้นบ่อดินแบบนี้นะครับผม นะครับผม เทคนิคนี้ก็ทำให้ผ้ายางเราคงทนนะครับผม สามารถที่จะใช้ได้หลายๆ ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำต่างๆ นั้นจะซึมมาบริเวณข้างนี้นะครับ ก็จะเกิดความชุ่มชื้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันตัวที่บ่ได้รองผ้ายางนะครับ สำหรับบอนหน้าหนาวนี่ก็ถ้าใครมีเวลาก็ทำผ้ายางรองแบบนี้ก็ดีนะครับผม นี่ครับ ตัวใดที่บ่ได้รองผ้ายางนะครับผม แล้วจะเสียเวลาเปล่านะครับ เนื่องจากช่วงอากาศนี่มันจะแห้งนะครับ มีการลงหัวต้นน้อยๆ นะครับผม แต่ว่าถ้าต้นใดที่มีความชุ่มชื้นเพิ่นก็จะอยู่ได้นะครับ อันนี้คือภาพเบื้องหลังต้นที่เพิ่นลงหัวนะครับ ที่จริงบอนสีฮกหลงนั้นอาจจะมีทั่วไปอยู่ก็จริงนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากเขาจะมีการกัดสีที่ช้านะครับผม ก็เลยทำให้แต่ละกอนั้นค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับผม อันนี้ก็สำหรับท่านใดที่อยากได้กอสวยๆ ไปเลยก็ซื้อจากสวนไปเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็มีพอแบ่งอยู่เด้อ สำหรับท่านที่ชอบบอนสีฮกหลงไปตั้งประดับโชว์หน้าบ้านนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นที่ชำแบบรวมกันไว้แบบนี้ก็มีนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจเทคนิคดีๆ แบบนี้นะครับผม ติดตามไว้นะครับ ก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามนะครับ